กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับ DSC โรคติดเชื้อและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะดังนั้นในวันนี้เราจะมาติดตามข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการป้องกันในการดูแลรักษา DSC โรคติดเชื้อและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ว่านี้ว่าทำอย่างไรได้บ้างไปติดตามด้วยกันค่ะ
DSC เป็นตัวย่อจากคำเต็มก็คือ Disease Specific Certification แปลเป็นไทยก็คือการรับรองรายโรคหรือรายระบบครับ DSC เองเนี่ยมีอยู่หลายโรคหลายระบบด้วยกัน ในส่วนของทางวชิรพยาบาลเราเอง มีส่วนของโรคติดเชื้อที่สำคัญก็คือเรื่องของ เอช ไอ วี กับ เอส ที ไอ ก็คือโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในปัจจุบันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีแนวโน้มที่สูงขึ้น ก่อนหน้านี้เป็นผลเนื่องจากตัวการติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ในปัจจุบันเรื่องของการติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีจากปัจจัยเหตุอื่นๆ เช่นในส่วนของพฤติกรรมทางเพศ การไม่ป้องกันเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัย ทำให้แนวโน้มในปัจจุบันเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีแนวโน้มที่สูงขึ้นครับโรคของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สามารถเกิดได้ทุกกลุ่มอายุ อย่างไรก็ดีในกลุ่มอายุที่พบได้มากที่สุด ก็จะเป็นกลุ่มของวัยเจริญพันธุ์ ก็จะเป็นวัยรุ่น เป็นวัยทำงานที่พบได้สูงสุดมากกว่าในกลุ่มของที่เป็นเด็กอายุน้อย หรือกรณีที่เป็นผู้สูงอายุครับ การป้องกันเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึง เอช ไอ วี ที่สำคัญที่สุด ในปัจจุบันก็คือเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัย แต่อย่างไรก็ดีกรณีที่เป็น เอช ไอ วี เรามีในส่วนของการใช้ยาเพื่อป้องกันที่เราเรียกสั้นๆว่า PrEP เป็น Pre-Exposure Prophylaxis ก็เป็นตัวอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยป้องกันนอกเหนือจากการใช้ถุงยางอนามัยครับ ในปัจจุบันกรณีที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยส่วนใหญ่รักษาหาย เราสามารถป้องกันได้ อย่างไรก็ดียกเว้นกรณีที่เป็นเรื่องของ เอช ไอ วี ในปัจจุบันถึงแม้จะยังไม่สามารถรักษาได้หายได้ แต่เราสามารถรักษาให้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ ก็ในกรณีของคนทั่วไปครับ ถ้ากรณีท่านมีความเสี่ยง หรือมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ อันที่หนึ่งคือแนะนำให้ตรวจ เพื่อให้ทราบว่าหนึ่งคือมีการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือไม่ เพราะในปัจจุบันกรณีที่เราตรวจพบการติดเชื้อ เอช ไอ วี เรามียา มีการรักษา มีการดูแลที่พัฒนาดีขึ้นกว่าอดีตมากนัก ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ได้รับการดูแลรักษาได้ผลเลือด ที่ดี จะสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตและมีอายุยืนยาวเท่าเคียงกับคนปกติ เพราะฉะนั้นแล้วในปัจจุบันเองเนี่ยเรื่องของผู้ป่วยผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็เป็นกลุ่มที่ รักษาได้ กลับสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วก็ไม่ติดต่อ นอกเหนือจากกรณีที่มีเพศสัมพันธ์เฉยๆครับ
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่า DSC โรคติดเชื้อและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะมีอยู่หลายโรคด้วยกันแต่ว่าวิธีการป้องกันเหมือนกันเลยนะคะนั่นคือการสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ค่ะส่วนใครที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจหรือน่าอายแต่อย่างใดค่ะต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษาให้ถูกต้องต่อไปและจะได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ